สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกับผมอภินันท์วันศรีใหม่นะครับจากช่องครูนัน Channel นะครับวันนี้มาพากย์ฟุตบอลให้กับช่องของลูกชายนะครับซึ่งชื่อว่าช่อง FC แฟ้มวงเล็บพิชาชาญนำศรีใหม่นะครับตามที่กับผม ทำปกคลิปไว้ข้างบนนะครับตัวเหลืองๆซึ่งเป็นช่องที่ ลูกชายเล่นฟุตบอลนะครับแหม พูดเร็วผิดเลยนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ซึ่งเป็น อะคาเดมี่ที่ลูกชายของผมสังกัดอยู่นะครับไปเล่นฟุตบอล ลีกนะครับวันนั้น8ทีมนะครับนะเล่นกัน7แมตช์ที่สนามอบต.บางเป้านะครับอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับเมื่อวันที่13กรกฎาคม2565นี่เองนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ชนะทีมโพรงจระเข้4-0นะครับเราไปดูรายนาม ผู้เล่นกันวันนั้นนะครับของทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับผมซึ่งเกิดพ.ศ. 2553นะครับก็มีทั้งหมด8คน และก็มีรุ่นน้องนะครับไปช่วยด้วยนะครับ ก็มีน้องมาร์คน้องต้นกล้าน้องฟิโน่น้องต้นไม้น้องแดเนียลน้องแฟมน้องพลอยแล้วก็ที่ผมบังอยู่น้องเพชรหรือน้องปุ๊กลุกนะครับผม เกมนะครับก็จะเริ่มโดยที่สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับ อยู่ในชุดสีม่วงขาวกางเกงสีดำที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับจะบุกจากซ้ายไปขวา โพรงจระเข้เป็นฝ่ายเปิดแล้วนะครับผม โพรงจระเข้อยู่ในชุดสีแสดนะครับกางเกงดำ สีแสดหรือสีส้มนะครับนะ เล่นกันครึ่งละ8นาทีนะครับผม สังขวิทย์เด็กล่าฝันเดิมนะครับซึ่งเป็นทีมที่ลูกชายของผมสังกัดอยู่นะครับนะเป็นฟุตบอล7คน จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับและก็ทีมโพรงจระเข้จะบุกจากขวามาซ้ายตอนนี้ทีมโพรงจระเข้กำลังบุกอยู่นะครับ ทีมสังขวิทย์ได้ลูกอยู่จาก น้องมาร์คน้องแพมก็ไปแย่งอยู่มาถึงน้องฟีโน่น้องฟีโน่ได้ลูกน้องฟีโน่ซัดเลยโอ้โหเฉียวเสาประตูไปอย่างนิดไปนิดเดียวเป็นการทักทายลูกแรกเลยนะครับนะของสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่โดย เบอร์4นะครับน้องฟีโน่ วีรพัฒน์สุริยนต์นะครับ ซึ่งเป็นผู้เล่นที่ไปเล่นแมตช์ไหนนี่ทำสกอร์ได้มากกว่าเพื่อนทุกครั้งนะครับ น้องแฟมได้ลูกซัดไปโดนกองหลัง น้องมาร์กได้อีกทีหนึ่ง น้องมาร์กซัดอีกทีหนึ่งโอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียว ต้องขอไปด้วยนะครับคุณครูพี่นันนี่บางทีภาคไม่ค่อยเป็นนะครับนะ โพรงจระเข้ทำ ลำเลียงลูกขึ้นมานะครับนะมาถึงน้องต้นกล้า น้องแดเนียนเบอร์5เจ้มไปโดนสกัดกองหลังของโพรงจระเข้สกัดลูกออกไปได้ลูกเตะมุม น้องแดเนียลเบอร์ 5 ของสังวิทย์นครตรังอะคาเดมี่นะครับเป็นรับหน้าที่เป็นผู้เตะมุมให้กับทีมสังขวิทย์ เตะเข้าไปผ่านหน้าประตูไม่โดนใครเลยนะครับลูกออกไปโพรงจระเข้เป็นฝ่ายทุ่ม ตามเกมขึ้นมาใหม่ น้องแฟ้มเข้าไปแย่งอยู่ น้องแดเนียลเจมไม้น้องแฟ้มน้องแฟ้มเข้าไปน้องแฟ้มจะมงแย่งกับผู้รักษาประตูอยู่ผู้รักษาประตูตะครุบไว้ได้ โด่งขึ้นมา น้องมาร์คเข้าไปไล่น้องต้นกล้ากับตันทีมทุ่มเข้ามาให้น้องฟีโน่ น้องต้นกล้าหลบมาให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มล็อกนิดนึงเจมมาน้องแดเนียลน้องแดเนียลรับลูก ซัดยาวไปหน้าประตูแล้วก็ไม่โดนใครเลยนะครับเฉียวเสาไปนิดเดียว เริ่มเกมกันใหม่นะครับผู้รักษาประตูตั้งเตะจากเส้นประตูโดยกองหลังโพรงจระเข้เตะยาวขึ้นมาน้องแฟ้มโมงไว้ได้ลูกกระดอนไปจนโอ้โหเกือบเข้าประตูเหมือนกันนะครับ น้องเพชรปุกลุกนะครับทำหน้าที่ผู้รักษาประตูให้ทีมสังวิทย์ น้องต้นกล้า น้องแฟ้ม น้องต้นไม้ น้องต้นไม้จิ้มน้องแฟ้มน้องแฟ้มเข้าไปเสียบ ถึงน้องมาร์คน้องมาร์คจิ้มมาจะให้น้องแฟ้มโดนแย่งมาได้แล้วก็โพรงจระเข้โอ้โหซัดลูกนี้สวยงามเหมือนกันนะครับ แต่น้องเพชรรับไว้ได้ อ้าวต้องขอไปด้วยนะครับนะครูนัน ทำคลิปติดพื้นหลังสีเขียวขึ้นมาเลยน้องต้นไม้ส่งมาให้น้อง แดเนียล ตอนนี้จะส่งให้น้องฟีโน่แรงไปนิดหนึ่งออกเส้นหลังไป เริ่มเกมกันใหม่นะครับ โดยทีมโพรงจระเข้ ตั้งเตะขึ้นมา ยาวมาเลยครับ ลูกออกหลังไปเลยนะครับผม น้องปุกลุกนะครับตั้งเตะจากเส้นประตูขึ้นมาใหม่ เคลียร์มาให้ น้องต้นกล้าน้องแดเนียลเจมไปให้น้องต้นกล้ามาน้องแดเนียลเจมไปน้องฟีโน่ โดนกองหลังสกัดออกไปนะครับกองหลังของโพรงจระเข้ เคลียร์ออกไปน้องแดเนียลทุ่มน้องต้นกล้าน้องแดเนียลซัดไปติดกองหลังได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้องเนียนเคลียร์มาให้น้องต้นไม้น้องต้นไม้บรรจงซัดลูกเรียดไปโดนสกัดออกมา น้องแดเนียลเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มไปให้น้องต้นกล้าเจมมาน้องเนียนลูกแรงไปออกไปแล้วนะครับโพรงจระเข้เป็นฝ่ายทุ่มครับผม น้องเดเนียนเป็นฝ่ายทุ่มให้สังกวิทย์ ทุ่มให้น้องฟิโน่ กล้องไม่ค่อยเห็นนะครับน้องต้นกล้าเข้าไปแย่งลูกอยู่ล้มลงไป โพรงจระเข้ น้องเดเนียนมาไล่อยู่ น้องเดเนียนไล่ได้น้องเดเนียนไล่ได้เจมไป น้องฟิโน่โดน โพรงจระเข้เจมออกมาได้ซัดยาวไปให้กองหน้าซึ่งไม่มีใครตรงนั้นก็ลูกออกไป น้องแฟ้มเป็นฝ่ายทุ่มให้ทีมสังขวิทย์ น้องฟิโน่พักลูกไว้ได้น้องต้นกล้าล็อกหลบ น้องต้นกล้าล็อกหลบอีกทีนึงไล่ หลบอีกทีหนูไปติด โพรงจระเข้สกัดได้ โพรงจระเข้จิ้มกลับหลังไป ถึงในประตูเตะยาวขึ้นมาน้องแฟ้ม สกัดเอาไว้ได้ น้องต้นไม้ น้องต้นกล้าน้องแดเนียน แล้วก็ลูกออกไปนะครับนะ น้องแดเนียนเป็นฝ่ายทุ่มให้สังกวิทย์ น้องแดเนียนทุ่มไป น้องฟิโน่น้องฟิโน่ดูแล้วโอ้โหดูเพื่อนแล้วผ่านไปหน้าประตูแต่ว่าน้องมาร์ค หรือเปล่าครับเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับนะมองไม่ค่อยชัด น้องต้นกล้า จิ้มน้องแฟ้มน้องแฟ้มจิ้มกลับไปให้ผู้รักษาประตูเลยน้องเพชรปุกลุก คืนมาอย่างน้องแฟ้มน้องแฟ้มเปลี่ยนข้างมาให้น้องต้นไม้ ลูกแรงไปหน่อยนะครับก็เลยน้องต้นไม้รับกระดอนออกไป โพรงจระเข้เป็นฝ่ายทุ่มนะครับ น้อง ต้นกล้าน้องต้นกล้าน้องต้นกล้าน้องหลบน้องต้นกล้าล็อก เจมมาน้องเดเนียนน้องเดเนียนได้ลูกแหมคุณครูนันพลอยแผนกล้องไม่ทันโอ้ ยิงไปแล้วนะครับน้องแดเนียนแต่ไม่ตรงกรอบนะครับเฉี่ยวเสาไปนิดเดียว เกือบเป็นประตูนะครับแหมครูนันแผนกล้องไม่ทัน กองหลังของโปรเจกต์ทำแต่ทำ ลำเลียงลูกไปน้องแฟ้มล็อกไว้ได้ อ้าวโดนแฮนด์บอลนะครับลูกนี้กระดอนโดนมือน้องแฟ้มนะครับผม ก็เลยเป็นลูกฟรีคิกนะครับนอกเขตโทษ โดยทีมโพรงจระเข้จะเป็นฝ่ายเตะลูกฟรีคิกลูกนี้นะครับระยะหวังผลได้เลยนะครับผมมาชมลูกนี้กันนะครับว่า โพรงจระเข้จะทำประตูขึ้นนำก่อนหรือเปล่านะครับ รอฟังกรรมการเป่านกหวีดกรรมการสับมือแล้วแล้วก็เตะไปอู้ น้อง เพชรปุกลุก super save เลยนะครับลูกนี้ เกือบเข้าไปนะครับ ตอนนี้โพรงจระเข้กำลังบุกนะครับบุกหนักเลยซัดอีกทีหนึ่งก็เฉียวเสาไป สกอร์ยัง 0-0 อยู่นะครับตอนนี้ครึ่งละ8นาที น้องต้นกล้าได้ลูก เจมไปน้องฟีโน่ น้องฟีโน่ล็อกหลบน้องฟีโน่ซัด โอ้โหเข้าประตูไปเลยครับลูกนี้โอ้โห เมื่อกี้ดูน้องฟีโน่ล็อกลูกนั้นนึกแล้วว่าน่าจะซัดนะครับมาดูภาพ replay กันนะครับ ซัดลูกนี้ไม่ แรงเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ เร็วนะครับนะ ผู้รักษาประตูก็เลยรับไม่ได้นะครับนำเลยนะครับนะสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่โดยเบอร์ 4น้องฟีโน่นะครับยิงขึ้นนำไปแล้ว1ลูก มาตั้งเขี่ยกันใหม่กลางสนามนะครับโดยโพรงจระเข้เป็นฝ่ายเปิด ลูกไกลเลยครับแต่ติดกำแพง น้องฟีโน่เข้าไปแย่งเอาไปไล่ ด้านซ้ายนี่ขออภัยด้วยนะครับไม่รู้น้องมาร์คหรือเปล่านะครับนะ แต่ไม่ใช่น้องมาร์คก็น้องบาสนะครับ ต้องขอไปจริงๆนะครับนะมองไม่ค่อยชัด โพรงจระเข้เป็นฝ่ายทุ่มนะครับทุ่มมาใกล้ๆนะครับเพื่อนเตะโด่งออกไปนะครับเฉียวเสาไป เป็นลูกออกเส้นหลังนะครับสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ตั้งเตะจากเส้นประตูขึ้นมาอ๋อไม่ใช่นะครับเป็นลูกเตะมุม โพรงจระเข้ได้ลูกเตะมุมนะครับอีกครั้งหนึ่ง เตะผ่านมาหน้าประตูมีใครบ้างไม่มีใครเข้าไปสกัดนะครับลูกออกไปสังขวิทย์นครตรังเป็นฝ่ายทุ่มนะครับ น้องต้นกล้าเจมหายน้องฟิโน่หลบนิดหนึ่งน้องฟิโน่ปั๊มกันอยู่ลูกกระดอนออกไปสังขวิทย์ได้เป็นฝ่ายทุ่มนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับโพรงจระเข้ทุ่มให้เพื่อน น้องต้นกล้าน้องต้นไม้เจม น้องต้นไม้เจมกลับไปให้น้องแฟม น้องแฟมได้ลูกเจมมาให้น้องต้นกล้า ล็อกหลบน้องต้นกล้าโอ้โหลอดขาไปเลยนะครับให้น้องเปานะครับน้องเปาลงมาแล้วนะครับ เจมไปด้านซ้ายน้องมาร์คหรือเปล่าแล้วก็โอ้โหลูกนี้เจมเข้าประตูไปเลยนะครับน้องฟีโน่ จากด้านซ้ายนี่ไม่รู้ น้องฟีโน่ยืนอยู่หน้าประตูพอดีนะครับนะไม่รู้ใครส่งมาให้น้องบาสหรือเปล่านะครับนะ ก็ทำให้สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำ2-0ในลูกนี้น้องฟีโน่สัญชาตญาณนะครับนะเพราะว่าทุกแมตช์ในน้องฟีโน่ ทุกทัวร์นาเมนต์นะครับนะจะยิงประตูได้เยอะที่สุดนะครับของทีมสังขวิทย์เนี่ย ตอนนี้ก็ทำให้สังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่ขึ้นนำ2-0แล้วนะครับ เล่นกันครึ่งละ8นาทีนะครับผม เป็นฟุตบอลลีกนะครับพบกันหมด8ทีมนะครับ7แมตช์เล่นกันทั้งวันนะครับวันเดียวจบเลยนะครับ พอมาเคลียร์กันใหม่จากเส้นกลางสนามนะครับโดยทีมโพรงจระเข้ซัดไปน้อง เพชร ข้ามคานไปนิดเดียวครับผม เปิดจังหวะเดียวนี่ถ้าเข้าประตูเข้าเลยนะครับนะอ้อและแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับผมมาชมครึ่งหลังกันต่อนะครับ โดยเปลี่ยนข้างกันนะครับสังกวิทย์จะเป็นฝ่ายเปิดนะครับคราวนี้จะเปิดจากขวามาซ้าย โพรงจระเข้จะบุกจากซ้ายไปขวานะครับน้องเป่าเคลียร์ไปให้น่าจะมีการเปลี่ยนตัวแล้วนะครับน้องเพชร มา น้องฟีโน่ น้องเพชร น้องเป่า นะครับนี่เปลี่ยนตัวแล้วจริงๆนะครับเบอร์19นี่ คุณครูยังไม่รู้จักชื่อนะครับเราต้องขออภัยจริงๆน้องฟีโน่ น้องเพชร ผู้รักษาประตูก็เปลี่ยนเป็นน้องเติ้ลนะครับ ของสังเวียนนครตรังน้องฟีโน่จะส่งมาให้เบอร์19แย่งกันอยู่โพรงจระเข้ซัดไปหน้าประตูน้อง ซัดอีกทีหนึ่งไปติดน้องเปา น้องฟีโน่ล็อกมาให้น้องเพชร น้องเพชร จิ้มไปให้ทางด้านขวานั่นน่าจะเป็นน้องเทียนหรือเปล่านะครับนะ น้องเปา โพรงจระเข้ซัดโอ้โหชนเสาลูกนี้เสียวไปเหมือนกันนะครับนะเกือบเป็นประตู สวยนะครับลูกนี้โพรงจระเข้ยิง ไปชนเสาโพรงจระเข้เตะมุม โพรงจระเข้ซัดอีกทีนึงก็เฉียวหน้าประตูไปอีกนะครับไม่มีใครเข้าไปสกัด โพรงจระเข้ได้ลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่ง โพรงจระเข้ซัดโดน น้องอะไรครับเนี่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับนะคุณครูเห็นในข้างหลังเลยจำไม่ได้นะครับ ก็เป็นรุ่น10ปีกับรุ่น11ปีนะครับมาช่วยรุ่นพี่12ปีวันนั้นนะครับต้องขอขอบใจไว้อย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะรุ่น12ปีมีแค่8คนนะครับนะก็ต้องมีพักบ้าง ตอนนี้โพรงจระเข้ ได้ลูกทุ่มนะครับ โพรงจระเข้ทุ่มเข้าไปโดนโมงโอ้โหหวดผิดนะครับลูกนี้ สังวิทย์เจมออกมาลูกออกไปเลย เบอร์ 80 ของโปรจระเข้ทุ่มเข้าไป น้องเปาเจมไปโปรจระเข้ได้อีกแล้วก็ซัดอีกแล้วนะครับไม่ตรงกรอบลูกนี้ออกเส้นหลังไปนะครับ น้องเติ้ล ทำเกมขึ้นมาใหม่นะครับจากเส้นประตู น้องเติ้ลเคลียร์ไป ให้น้องฟิโน่ น้องฟิโน่มองแล้วนะครับจะซัดยาวขึ้นมาเลยนะครับส่งมาให้เบอร์ 19แล้วก็ลูกออกเส้นหลังไปเลยครับผม โพรงจระเข้เป็นฝ่ายตั้งแต่จากเส้นประตูขึ้นมานะครับ น้องฟิโน่เข้าไปสกัด น้องเปาเข้าไปแย่งกันอยู่อ๋อน่าจะเป็นน้องเทียนเอาโน่นน้องเปาเบอร์ 9ตัวทีครับ น้องเปาแย่งอยู่ น้องเทียนครับคนนี้น้องเทียนใช่เลยครับเบอร์ 20เนี่ย โพรงจระเข้ได้ลูกอยู่โพรงจระเข้จะสับน้องเปาลงไปแล้วโพรงจระเข้ซัดอีกทีหนึ่งไปติด น้องเพชร แย่งกันอยู่นะครับ ฟาวนะครับลูกนี้โพรงจระเข้จะได้ลูกฟรีคิกนะครับผม รับหน้าที่โดยเบอร์ 17 นะครับในการเตะฟรีคิกให้กับทีมเบอร์ 87 นะครับเตะฟรีคิกให้กับทีมโพรงจระเข้น้องไดเนียลลงมาแล้วนะครับ ซัดไปโอ้โหสวยเหมือนกันแต่ว่าน้องฟิโน่โมงไว้ได้น้องแดเนียลเข้าไปแย่งอยู่น้องเปาจิ้มมาโอ้โหโดนอีกแล้วนะครับตรงนี้ เจ็บเลยนะครับนะ อ้าว เก่งมากเลยนะครับลุกขึ้นเลย กรรมการก็ไม่ได้เป่านะครับนะ เบอร์ 19ตอนนี้สังขวิทย์บุกอยู่นะครับสังขวิทย์อยู่บุกอยู่เจมมาหน้าประตูโอ้นายประตูรับไว้ได้ เตะโด่งขึ้นมาเลยนะครับไม่มีใครไปถึงน้องฟีโน่น้องฟีโน่บังเอาไว้ให้ลูกออกเส้นหลังไป แล้วก็เป็นการเริ่มเกมขึ้นมาใหม่โดยนายประตูของสังขวิทย์นะครับโดยน้องเติ้ล น้องเติ้ลซัดยาวขึ้นมาน้องแดเนียลน้องแดเนียลได้ลูกน้องแดเนียลซัดโวเลยครับลูกนี้โอ้สวยงามมากเลยนะครับกลับตัว ซันโวนะครับลูกนี้เต็มเท้าขวาซึ่งเป็นเท้าถนัดนะครับ เต็มข้อเลยลูกนี้นะครับเข้าไปสวยงามพระราม 8เลยนะครับผมโอ้ชนเสานิดหนึ่งด้วยนะครับชนเสาหรือเปล่า ชนเสานิดหนึ่งแต่ก็กระดอนเข้าประตูไปทำให้สังขวิทย์นครตรังขึ้นนำ3-0นะครับผม โดยน้องแดเนียล น้องแดเนียลรัตนทองนะครับ โพรงจระเข้เริ่มเกมใหม่ เตะทีเดียวโอ้โหสวยเหมือนกันโอ้เข้าไปซ้ำโอ้ติดบล็อกอีกทีหนึ่ง ไอ้ยาเสียไปเหมือนกันนะครับลูกนี้นะ ดีนะครับน้อง เติ้ลบล็อกไว้ซัดอีกทีหนึ่งแต่ชนเสาอีกครับโอ้ โพรงจระเข้ยิงหลายลูกเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าชนเสาบ้างนะครับน้องเติ้ลบล็อกไปได้บ้างก็เลยยังไม่เป็นประตู น้องเปา ได้ลูกอยู่โพรงจระเข้โพรงจระเข้ชิ่งมาถึงน้องบังเอาไว้ได้นะครับน้องวีโน่บังให้น้องเติ้ลรับ ลูกไว้ได้ก็มาเริ่มเกมกันใหม่นะครับ น้องเติ้ลซัดยาวขึ้นมาให้น้องไดเนียนน้องไดเนียนวิ่งไล่อยู่ถึงหน้าประตูถึงนายประตูของโปรจงเข้ซะก่อนนะครับน้องไดเนียนเข้าไป เอาเท้า ดักรอไว้อย่างนี้กรรมการเข้ามาบอกว่าผิดกติกานะครับนะเพราะต้องให้ระยะห่างจากนายประตูนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นลูกฟรีคิกนะครับนะลูกฟาวล์ น้องไดเนียนไปทำฟาวล์นะครับโพรงจระเข้ก็เปิดเกมขึ้นมาใหม่ เตะยาวมาด้านขวาให้เบอร์16อ๋อไม่ใช่นะครับ ไม่รู้เบอร์อะไร <laughs> น้องวีโน่ส่งกลับไปให้น้อง เติ้ลนะขอไปด้วยนะครับครูนันแหม ดูเบอร์ผิดดูถูกดู ผิดถูกบ้างนะครับต้องขอไปด้วยน้องเฟโน่ได้ลูกแล้วก็มองไกลซัดยาวขึ้นไปด้านหน้า จะให้น้องแดเนียนแต่ว่าแรงเกินไปนะครับน้องแดเนียนไล่ไม่ทัน ลูกออกด้านหลังไปโพรงจระเข้เริ่มกันใหม่ โพรงจระเข้ซัดยาวขึ้นมาด้านหน้าเลยก็ไม่โดนใครนะครับลูกออกด้านหลังของสังขวิทย์นครตรังไป เริ่มจากเส้นประตูใหม่นะครับนะน้องเติ้ลผู้รักษาประตู น่าจะเตะโด่งไกลไปเลยนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับส่งแม่น้องเปา น้องเปารู้เปล่าไม่ใช่น้องเปานะครับน่าจะเป็นน้องเทียน น้องเปาอยู่ตรงกลาง โพรงจระเข้เป็นฝ่ายทุ่มนะครับผมทุ่มเข้ามา แย่งกันอยู่ ลูกออกด้านหลังหรือเปล่าครับออกด้านหลังนะครับ น้องเติ้ล ควางมาให้น้องฟิโน่ซัดยาวขึ้นมา มาถึงน้องเปาเจมมาให้น้องพลอยแล้วนะครับคราวนี้แล้วก็น้องไดเนียน แย่งกันอยู่กับโพรงจระเข้ โพรงจระเข้ไล่ไป น้องพลอย น้องพลอยจะซัดโอ้โหโดนเสียบลูกออกไป น้องพลอยเป็นฝ่ายทุ่มมาให้น้องแฟมลงมาแล้วน้องแฟมลงมาถึงซัดเลยโอ้โหไปโดนกองหลังบล็อกเอาไว้นะครับ น้องฟีโน่จิ้มมาให้น้องเปาน้องเปาจิ้มให้น้องแฟ้มน้องแฟ้มจิ้มมาให้น้องพลอยทันหรือเปล่าทันนะครับน้องพลอยนี่เร็วนะครับนะ เป็นคนที่วิ่งเร็วใช้ได้เลยแหละครับ ขวางขวานนต้องขอไปด้วยนะครับนะน่าจะเป็นน้องเทียนหรือไม่ก็ น้องเพชรนะครับ เจมกลับมาตรงกลางน้องแฟ้มก็ไปแล้วโอ้โหจักรวิทย์วนเวียนกันอยู่โอ้ไม่เข้านะครับลูกนี้ ผู้รักษาประตูตะครุบไว้ได้โด่งยาวมาเลยครับมาถึง น้องฟีโน่เลยครับจิ้มกลับไปให้น้องเพชร หรือน้องบาสนะครับไม่ทราบว่าเป็นใครนะหรือน้องเทียนทางด้านขวามือ มองพลอยลูกนี้ออกไปแล้วครับ โพรงจระเข้เป็นฝ่ายทุ่มเข้ามาใหม่นะครับผมได้ลูกแล้วก็ซัดเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับผมแล้วก็ลูกไม่แรงเท่าไหร่ลูกออกด้านหลังไป น้องเติ้ลเริ่มกันใหม่นะครับ น้องแฟมได้ลูกโยน้องแฟมเจ็บไปน้องเพชรน้องมากลับมาถึงน้องแฟมน้องแฟมซัดอีกทีหนึ่งโอ้แล้วก็ผู้รักษาประตูปัดออกมาได้แหม ลูกนี้เกือบไปเหมือนกันนะครับเตะมุมน้องแฟมได้ลูกเจมกลับมา โอ้โหยิงไปอีกแล้วนะครับไม่รู้ใครเป็นคนยิงมองไม่เห็นนะครับตรงนี้กูนานแพนกล้องไปไม่ทัน ต้องขออภัยจริงๆโพรงจระเข้เริ่มเกมขึ้นมาใหม่จากเส้นประตูเตะยาวขึ้นมาเลยโดนน้องแฟ้มมงไว้ได้ น้องเปาเจมกลับไปน้องฟิโน่ น้องฟิโน่มองแล้วนะครับน่าจะ ส่งยาวขึ้นไปเตะโพรงจระเข้ โพรงจระเข้จะส่งให้เพื่อนแต่ลูกแรงไปออกด้านหลังออกด้านข้างไป สังวิทย์เป็นฝ่ายทุ่มมา มาถึงน้องแฟ้ม น้องแฟ้ม ล็อกหลบน้องแฟ้ม เจมกลับไปให้น้องฟีโน่ น้องฟีโน่ส่งให้ใครเอ่ย กลับไปผู้รักษาประตูเลยกลับมาหาน้องฟีโน่ น้องฟีโน่ซัดไปให้น้องแฟ้ม น้องแฟ้มวิ่งได้อยู่น้องแฟ้มวิ่งได้อยู่น้องแฟ้มน้องแฟ้มจะซัดไหมจะซัดไหมน้องแฟ้มโอ้จิ้มไปทีนี้นะครับไปป้วนเปี้ยนกันอยู่กองหลังวิ่งมาลูกไปชนกองหลังของโพรงจระเข้เข้าประตูไปเลยนะครับนะ น้องแฟ้มกะว่าจะยิงนั่นแหละนะครับนะแต่ว่าจิ้มไปโดนกองหลังของนี่ลูกอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับนี่ดูภาพรีเพลย์อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยไปชนเข่าของกองหลังโพรงจระเข้เข้าประตูตัวเองไป ก็ถือว่าเป็น น้องแฟ้มเป็นผู้ทำประตูนะครับนะลูกนี้ให้กับทีมสังขวิทย์นครตรังอะคาเดมี่เป็นลูกที่ 4 ขึ้นนำทีมโพรงจระเข้นะครับในครึ่งหลังใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับนะ ก็มาเริ่มเกมกันใหม่นะครับวันนั้นเป็นฟุตบอลลีกนะครับ8ทีมพบกันหมดนะครับก็7แมตช์ด้วยกัน เล่นกันที่สนามอบต.บางเป้านะครับอำเภอกันตังจังหวัดตรังนะครับ โพรงจระเข้ซัดประตูน้องเติ้ลรับไว้ได้อย่างสวยงาม ขว้างไม้น้องฟีโน่ น้องฟีโน่ซัดยาวขึ้นไปเลยครับผม และแล้วก็จบแล้วนะครับกับผมครูนันนะครับขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง น้องแฟ้มนะครับ FC แฟ้มวงเล็บวิชาจารย์นำสมัยและเจอกันคลิปต่อไปนะครับ